ครับ สวัสดีครับ เช้ากันดีครับ หลังฝนตกครับ เมื่อวานฝนตกหนักมาก วันนี้ที่ สิบเก้า กรกฎาคมวันพุธนะครับ ณ โซนบ้านนาครับ เรามาดูกันว่าหลังจากที่ ฝนตกหนักเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ น้ำเยอะมากครับ นี่ครับ ท่วมนะครับ ท่วมเกือบถึงเกาะกลางครับ ผักบุ้งผักกันจองที่ผมปลูกไว้ หลุดหมดเลยครับ <laughs> นี่ครับดูถึงครึ่งกังหันครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เป็นไงบ้าง ต้นไผ่ กิมซุ่งไผ่ซางหม่นนะฮะ อ่าแล้วก็ไผ่รวกหวานที่ปลูกไว้นะครับ น่าจะท่วมนะครับ แต่โซนฝั่งผลไม้นี้ไม่เป็นไรนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไผ่กิมซุ่งไผ่ซางหม่น อันนี้ไผ่อ่า ไผ่จีนนะครับ ไผ่หลอดดูด จะเป็นยังไงบ้างฮะ อันนี้ ตรงนี้ท่วมถึง ครึ่งเข่านะฮะเนี่ย ประมาณหกสิบเซนครับนี่ครับ ไผ่ กิมซุ่งไผ่ซางหม่น ที่ปลูกไว้ครับ อืม นี่ครับท่วม กระท่อมก็ท่วมครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ เดี๋ยวมาดูว่าไผ่ เราจะตายไหมนะ อันนี้ก็ปลูกอ่า สองปีครับสองปี สองปี นิดๆครับสองปีนิดๆครับ ถ้าใครติดตามใน Facebook หรือ YouTube ไร่สุขสวัสดิ์เพจนะครับ ก็จะเห็นตอนที่เราปลูกนะฮะ นี่ครับ ครึ่งเขาครับ อันนี้ผักกันจองที่ผมปลูกเมื่อวานนี้กาแฟนะฮะ หลุดเลยครับมาถึงนี่เลย นี่ครับ อันนี้ก็ไผ่รวกหวานนะฮะ ตรงนี้ มันไม่เสมอกันนะครับ ตรงนี้ท่วมตรงนี้เตี้ยนะฮะท่วมเยอะครับ ตรงนี้ไม่ท่วม อันนี้เป็นรวกหวานครับ อันนี้จะเป็น ซางหม่นครับ อันนี้ปลูกไว้เพื่อ จำหน่ายหน่อแล้วก็พันธุ์นะฮะ บรรยากาศ โซนบ้านไร่ อ่าโซนบ้านนาครับโซนบ้านนา นี่หน่อไผ่อ่า ซางหม่นครับ น้ำท่วมครับ ครับ นี่หน่อไผ่ซางหม่นครับ หน่อไผ่รวกหวานนะครับ กำลังออกหน่อดีครับน้ำท่วมเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ฝนตกหนักมา สี่วันติดแล้วครับเนี่ย ระบายน้ำท่วมเลยครับท่วมหมดครับ ต่อไปรวกหวาน ฝั่งนี้เป็นซางหม่นนะฮะแล้วก็กิมซุ่ง มาดูบรรยากาศ ตรงนี้สูงนะฮะไม่ท่วม พื้นที่ แมคโครขุดไม่ดีนะฮะขุดก็พื้นที่ไม่ไม่เท่ากันครับความสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ น้ำ ไหลลง ห้วย สาธารณะครับ ข้างหลังท่วมครับ ไหลแรงมากครับ นี้จาก ในโซนบ้านนาของไร่สุขสวัสดิ์ครับ ไผ่กิมซุ่งก็กำลังออกหน่อครับทั้งกิมซุ่งทั้ง ไผ่รวกหวานครับ นี่ครับ ฝนตกหนักมากครับสี่วันติดครับ วันนี้ก็ท่วมเลยครับ ก็ท่วมบางส่วนครับ อ่ามา ถ่ายอัปเดตบรรยากาศนะครับ ที่โซนบ้านนาไร่สุขสวัสดิ์หลังจากฝนตกหนักครับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะเป็นวันพุธ ท้ายโซนบ้านนาครับ นี่ครับ น้ำแรงมาก หลังจากตกเมื่อคืนนี้ครับ อันนี้เป็นไผ่รวกหวานครับ ไผ่รวกหวานท่วมครับ อ่าเดี๋ยวดูได้ปลาอะไรบ้าง โอ้โห นี่ปลา โอ้โห
ลูกใหญ่
ใหญ่มากปลาดุกใหญ่ครับ โอ้โห
ลูกยังใหญ่วะ
วิถี
เกียด ไม่รู้อุยวะ
ชาวบ้านครับ
มันไล่มันมาปีกายนี่จนเรือหยาบหยาบหยาบมันง่ายกิน ลูก ลูกรัสเซีย ใส่ผู้ของจ้า